สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ช่องบ้านน้อยกลางนาของเรานะครับก็จะพาท่านมารู้จักสิทธิ์อย่างหนึ่งที่กำลังจะขึ้นเร็วๆนี้ครับนั่นก็คือโครงการคนละครึ่งเฟสห้าครับ ท่านรู้ไหมครับว่าหลังจากที่เราลงทะเบียนมาแล้วสำหรับท่านใหม่นะครับ จำนวนทั้งหมด ยี่สิบหกล้านห้าแสนสิทธิ์นะครับแต่ว่าตอนนี้เต็มไปแล้วครับสำหรับท่านใหม่ที่จะสมัครไม่ได้แล้วนะครับเพราะเราจะเริ่มใช้ตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยาถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองเดือนนะครับระยะเวลาสองเดือนสำหรับโครงการนี้แต่ สำหรับท่านเก่าที่เคยใช้ แอปเป๋าตังมาแล้วแล้วก็ใช้ โครงการคนละครึ่งเฟสที่สี่ไปแล้วนะครับ ท่านได้สิทธิ์อัตโนมัติแต่ครับแต่แต่แต่ท่านยังจะใช้ไม่ได้ เราก็ฟังให้ดีนะครับถ้าท่านไม่ทำอย่างนี้ท่านอาจจะถูกตัดสิทธิ์ได้ เพราะว่าข้อที่หนึ่งก็คือท่านต้องไปยืนยันตัวตนในโครงการคนละครึ่งเฟสที่ห้าก่อน หลังจากนั้นนะครับ ท่านถึงจะได้มีสิทธิ์แล้วเมื่อได้สิทธิ์แล้วอย่าลืมครับเราต้องใช้สิทธิ์นั้นภายในสิบสี่วัน ถ้าถ้าหากท่านไม่ใช้สิทธิ์ภายในสิบสี่วันท่านก็จะถูกตัดสิทธิ์เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมนะครับ โครงการคนละครึ่งเฟสที่ห้า เริ่มใช้ตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นระยะเวลาสองเดือนเงินในโครงการทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อย บาทโดยภาครัฐจ่ายให้แปดร้อยบาทและประชาชนที่สมัครในโครงการจ่ายไปอีกแปดร้อยบาทเป็นคนละครึ่งนะครับอย่าลืมนะครับเวลาใช้ก็คือเวลาตั้งแต่ หกนาฬิกาถึงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาหรือว่าหกโมงเช้าถึงห้าทุ่มนั่นเองนะครับนี่ก็อย่าลืมนะครับเรื่องราวต่างๆจะเป็นไงเราจะพูดรายละเอียดให้ท่านฟังนะครับว่า ในโครงการนั้นต้องทำอะไรบ้างถึงจะใช้ได้ นะครับนอกจากจะต้องอัปเดตโปรแกรม ตรวจสอบเวอร์ชันของโทรศัพท์ของท่านให้ดีตรวจสอบเวอร์ชันของแอปเป๋าตังนะครับทำยังไงครับรายละเอียดช่องบ้านน้อยกลางนาจะพาท่านไปทำนะครับ
แล้วก็ในการติดตั้งระบบนะครับอย่าลืมว่า ระบบโทรศัพท์ที่เราใช้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นระบบ Android แล้ววันนี้เราจะพูดถึงระบบ Android นะครับ ก็คือต้องเวอร์ชันห้าขึ้นไปนะครับ แล้วก็แอปเป๋าตังนะครับ ที่เราใช้ก็ต้องเป็นเวอร์ชันสิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับซึ่งจะใช้กับ โครงการนี้ได้นะครับ สำหรับโทรศัพท์นั้น ถ้า เวอร์ชันต่ำกว่า ห้า ก็คงต้องอัปเกรดหรือว่าเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่กันแล้วล่ะครับ มาดูวิธีการตรวจสอบเวอร์ชันของระบบ Android ของโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ มาที่หน้าหน้าแล้วก็กดไปที่ฟันเฟืองตั้งค่านะครับ แล้วก็ไปที่ เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ กดเข้าไปเกี่ยวกับโทรศัพท์ แล้วก็จะเมื่อขึ้นหน้าถัดมานะครับก็จะเห็น ระบุว่าเวอร์ชันของ Android เป็นเวอร์ชันไหนนะครับ ท่านต้องเวอร์ชันที่สูงกว่า ห้าจุดศูนย์ ขึ้นไปนะครับ ก็จะใช้ได้นะครับ แล้วก็มาดูการอัปเดตแอปเป๋าตังบ้างนะครับ ก็ทำยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องเข้าที่ แอปเป๋าตังในโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ หลายท่านก็ลงไปแล้วนะครับ อันนี้เราจะพูดถึงรายใหม่รายเก่านะครับ ท่านที่เคยใช้แล้วนะครับพอกดเข้าไปปุ๊บถ้ายังไม่อัปเดตนะครับ ระบบก็จะบังคับให้เราอัปเดต แอปเป๋าตังใหม่นะครับ ก็อัปเดตไปได้นะครับ อ่าก็กดอัปเดตไปเลยนะครับ หรือว่าจะดาวน์โหลดมา จาก Play Store ก็ได้นะครับ อัปเดตมาแล้ว นะครับ ติดตั้งไปแล้วนะครับ ก่อนที่จะเข้าต้องใส่พินหกหลัก เพื่อยืนยันรหัสนะครับ ที่เราเคยลงไว้นะครับ พอเข้าไปปุ๊บมาครับก็จะเข้ามาเป๋าตังนะครับ หน้าหลักของเป๋าตังนะครับ แอปเป๋าตัง เราก็กดไปที่ กดไปเลยครับที่หน้าหลัก นะกดไปนะครับ ปึ๊บมาที่หน้าที่มีแบนเนอร์ของโครงการสิทธิ์คนละครึ่ง แล้วก็กดไปที่ ตัวที่ฟันเฟืองนะครับ เราก็จะเห็นว่า อัปเดตไปแล้วนะครับ กดไปที่หลักของฟันเฟืองนะครับ กดปึ๊บเข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะมาเห็น ว่ามาดูที่หน้าโปรไฟล์นะครับ กดที่ฟันเฟืองตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดู หน้าถัดมาก็จะขึ้นมาที่โปรไฟล์แล้วก็จะเห็นเวอร์ชันเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเห็นเวอร์ชันของ แอปเป๋าตังก็เป็นต้องเป็นเวอร์ชันสิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับที่ใช้ได้นะครับ ต่อไปก็คือการยืนยันสิทธิ์นะครับ หลังจากที่เราอัปเดตเสร็จแล้วนี่เราต้องมายืนยันสิทธิ์ ในแอปเป๋าตังนี่แหละครับ เพื่อยืนยันสิทธิ์การใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสที่ห้านะครับเราเข้าไปแล้วก็ใส่ พินหกหลักเข้าไปนะครับ ของแต่ละท่านก็แล้วแต่นะครับ ก็จะขึ้นหน้าเป๋าตังขึ้นมานะครับ กดเข้าไปที่หน้าหลัก กดที่ฟันเฟืองนะครับ สำคัญมากนะครับตัวนี้บางท่านบอกว่าเอ้ยได้รับสิทธิ์อัตโนอัตโนมัติไปแล้วไม่ทำอะไรไม่ใช่นะครับ เราต้องมาดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ รอยืนยันการรอยืนยันเพิ่มข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับที่เราต้องแนะนำกับท่านผู้ชมนะครับ ก็ยืนยันไปเลยมีตัวอย่างให้ดูนะครับ มีตัวอย่างของเราให้ดูนะครับ
เป๋าตังครับแอปเป๋าตัง อ่ารอแป๊บหนึ่งโหลด โอ้ย เข้าไปที่ครับกดเข้ามาเออมาแล้วอ่ามาแล้ว นี่แหละครับตัวนี้แหละครับ รอยืนยันตัวตนอีกครั้งเพิ่มเติมนะครับถ้าเราไม่ยืนยันตัวนี้เราจะใช้สิทธิ์ คนละครึ่งเฟสห้าไม่ได้นะครับยืนยันเลยครับยืนยันเข้าไปกดเลยครับกดยืนยันตัวตนไปแล้วนะครับ เรามาดูว่าจะให้ยืนยันแบบไหนนะครับ เขาบอกว่า อะไรเอ่ย สมัครเป๋าตังสำเร็จสแกนหน้าสำเร็จอ่าดำเนินการต่อเลย กดนะครับกด ดำเนินการต่อเขาบอกว่า ชื่อเลขสิบสามหลักครบไหม ครบครับอ้าว ชื่อภาษาอังกฤษอ้าวยังไม่มีชื่อภาษาอังกฤษ เขาให้ใส่ให้ครบนะครับตอนนี้ต้องใส่ครบก่อนนะครับ
ครับบางท่านนะครับก็ต้องสแกนหน้าใหม่นะครับโปรแกรมก็จะบอกว่าคุณต้องยืนยันตัวตนด้วยการสแกนใบหน้านะครับแล้วก็ทำตามที่โปรแกรมเขาบอกนะครับ หรือว่าบางท่านอาจจะ ไม่สแกนหน้าสำเร็จแล้วเนี่ยอาจจะต้องทำเฉพาะในเรื่องของ ใส่เลขหลังบัตรนะครับก็มีนะครับอันนี้แล้วแต่ท่านข้อมูลเดิมเป็นยังไงอันนี้เป็นการเพิ่มเติมข้อมูลให้สมบูรณ์ครบถ้วนมากขึ้นนะครับ อย่างรูปตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างการสแกนใบหน้านะครับแล้วก็เอากล้องมาไว้ใกล้ๆหน้านะครับ หลังจากสแกนเสร็จแล้วนะครับ ยืนยันก็รอผลการยืนยันตัวตนนะครับ นิดนึงก็หลังจากเสร็จแล้วนะครับก็กด ตรวจสอบสถานะล่าสุดนะครับนะมาก็จะขึ้นมาว่าถ้ายืนยันสำเร็จนะครับก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ กดเสร็จสิ้นนะครับมาดูหน้าตาว่าถ้ายืนยันสำเร็จจะเป็นยังไงครับนี่นะครับดูมาที่หน้าโปรไฟล์นะครับกดที่ฟันเฟืองของหน้าหลักนั่นนะครับก็จะมาที่นี่ ก็เห็นแล้วว่าพร้อมใช้งานก็ถือว่าเรายืนยันตัวตนสำเร็จก็พร้อมแล้วสำหรับใช้โครงการคนละครึ่งเฟสที่ห้านะครับต่อไปก็คือเตรียมเติมตังในเป๋าตังได้เลยนะครับก็ยินดีด้วยนะครับถ้าท่านมาถึงจุดๆนี้ก็แสดงว่าท่านพร้อมที่จะใช้งานใช้สิทธิ์โครงการ คนละครึ่งเฟสที่ห้าแล้วนะครับ ก็มาดูครับว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับอันที่หนึ่งก็คือใช้สิทธิ์ภายในวันที่สิบสี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าสำหรับรายเก่านะครับที่ยืนยันตัวตนแล้วนะครับยืนยันสำเร็จนะครับหรือว่ารายใหม่ก็ต้องนับไปจากที่ได้รับข้อข้อความ เอส เอ็ม เอส ยืนยันก็ภายในสิบสี่วันนะครับ ก็อาจจะเลื่อนไปได้นิดนึงนะครับไม่ใช่วันที่สิบสี่เป๊ะๆนะครับอันที่สองก็ใช้ได้วันละไม่เกินสามร้อยบาทของมูลค่ารวมนะครับต่อวันก็คนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนั่นเองก็ครึ่งๆนะครับอันนี้คนละครึ่งก็บอกอยู่แล้วอันที่สามใช้ได้ตลอดโครงการมูลค่ารวมก็ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ อันที่สี่ก็คือ เริ่มใช้ตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ
ครับท่านผู้ชมครับ เป็นอย่างไรบ้างครับพอที่จะเข้าใจหรือยังครับก่อนที่เราจะใช้สิทธิ์ โครงการคนละครึ่งเฟสที่ห้าได้นั้นก็ต้องมีขั้นตอนมีวิธีการที่ต้องถูกต้องนะครับแล้วก็ต้องเข้าใจด้วยเรามีตัวอย่างให้ท่านดูแล้วใช่ครับบางท่านอาจจะต้องยืนยันด้วย เลขหลังบัตรสิบสองหลักนะครับหรือว่า ชื่อถ้ายังไม่เต็มนะครับยังไม่ครบเขาก็ให้เติมให้เต็มนะครับอันนี้เป็นเรื่องราวของการยืนยันตัวตนเพิ่มเติมแล้วก็บางท่านต้องอาจได้สแกนใบหน้านะครับท่านก็สแกนใบหน้าตามที่โปรแกรมเขาบอกแล้วท่านก็จะได้สิทธิ์นั้นเริ่มใช้ตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนนี้นะครับอย่าลืมนะครับถ้าหากท่านไปทำสิ่งเหล่านี้ท่านก็จะไม่ได้ใช้สิทธิ์นะครับอย่าลืมนะครับถ้าท่าน รู้ข้อมูลข่าวสารดีๆแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับเราจะได้นำเรื่องราวสาระดีๆมาเล่าสู่ท่านฟัง ไปเรื่อยๆนะครับอย่าลืมติดตามนะครับช่องบ้านน้อยกลางนาพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ